พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมายเรื่องง่ายแต่ดี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ เราก็ได้มา อ่านอัลกุรอานกันนะ ผลบุญเยอะแยะนะครับ มากมายเลยนะครับ วันนี้ก็ เรามาเริ่มด้วยการขอดุอากันนะครับโอเค ยกมือขึ้นสวยๆ ร็อบบี้ซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟามา โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน โปรดเพิ่มพูนความรู้ และประทานความเข้าใจ ให้แก่ฉันด้วยเถิด อัลลอฮุมมะลาซะฮละอิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลา โอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยาก ให้เป็นสิ่งง่าย أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าบทเรียนวันนี้จะเป็นอะไรนะครับ นะครับ นักเรียนสำหรับชั้นอนุบาล2เราก็ อยู่ในสุเราะห์อัลเกาซัรจบแล้วนะครับ วันนี้อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเรามาทวนกันให้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคุณครูขอทวนสุเราะห์อัลกาฟิรูนหนึ่งต้น นะครับอ่านไปพร้อมคุณครูนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ ต่อไปก็เป็นซูเราะห์อัลเกาซัรเดี๋ยวคุณครูอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะครับทั้งซูเราะห์และความหมายเลยเนาะใครอ่านได้อ่านไปพร้อมคุณครูนะครับโอเค บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อินนา อะอ์ฏอยนากัลเกาซัร ฟะศ็อลลิลิร็อบบิกะวันฮัร อินนะชานิอะกะฮุวัลอับตัร แท้จริงเราได้ประทานอันเกาซัรแก่เจ้าแล้วดังนั้นเจ้าจงละหมาดเพื่อพระเจ้าของเจ้า และจงเชื่อสัตว์พลีแท้จริงศัตรูของเจ้านั้นเขาเป็นผู้ถูกตัดขาด อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับวนอ่านกันให้คล่องอีกนิดหนึ่งนะครับ นะครับนักเรียนเดี๋ยวเรามาอ่านกันอีกนะครับ ในหนังสือนะ ซูเราะห์อัลเกาซัร เดี๋ยวรอบนี้นะครับเดี๋ยวนักเรียนอ่านตามคุณครูนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อินนา อะอ์ฏอยนากัลเกาซัร อินนา อะอ์ฏอยนากัลเกาซัร ฟะศ็อลลิลิร็อบบิกะวันฮัร ฟะศ็อลลิลิร็อบบิกะวันฮัร อินนะชานิอะกะฮุวัลอับตัร อินนะชานิอะกะฮุวัลอับตัร อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับเดี๋ยวมาย้ำอายะที่3อีกนิดหนึ่งนะครับอายะที่3นะ อินนะชานิอะกะฮุวัลอับตัร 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 อินนะชานิอะกะฮุวัล อินนะชานิอะกะฮุวัลอับตัร
إن شانئك هو الأبتر.
มาชาอัลลอฮ์นะครับนี่ก็คืออายะที่3นะครับอายะที่3ที่ เรา คือเพิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จบเป็นอายะสุดท้ายเนาะ เดี๋ยวเน้นกันอีกนิดนึงนะอินตรงนี้อย่าลืมหน่วงนะครับอิน นาชานีอากะตัวเชนนะครับ ชาชานีอากะฮุวัลฮุวัลฮุวัลอับตัรฮุวัลอับอับอับสะท้อนนะครับ อินนาชานีอากะฮุวัลอับตัร
إن شانئك هو الأبتر.
อินนาชานีอากะฮุวัลอับตัร
إن شانئك هو الأبتر.
ดีมากครับเอาใหม่นะครับ อินนาชานีอากะฮุวัลอับตัร
إن شانئك هو الأبتر.
อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ เดี๋ยวลองทั้งซูเราะห์นะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
بسم الله الرحمن الرحيم.
อินนา อะอ์ฏอยนากัลกาวซัร
إنا أعطيناك الكوثر.
فصل لربك وانحر.
فصل لربك وانحر.
إن شانئك هو الأبتر.
شانئك هو الأبتر.
มาชาอัลลอฮ์นะครับ เดี๋ยวรอบนี้ลองอ่านพร้อมกับคุณครูเลยนะครับ อ่านไปพร้อมกันเลยนะครับตั้งแต่อายะที่1ถึงอายะที่3เนาะ พร้อมนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อินนา อะอ์ฏอยนากัลกาวซัร فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر มาชาอัลลอฮ์ความหมายนะครับ ความหมาย เดี๋ยวรอบนี้อ่านตามคุณครูก่อนนะครับ แท้จริงเราได้ประทาน
แท้จริงเราได้ประทาน
อัลเกาซัตแก่เจ้าแล้ว
เกาซัตแก่เจ้าแล้ว
ดังนั้นเจ้าจงละหมาด
ดังนั้นเจ้าจงละหมาด
เพื่อพระเจ้าของเจ้า
เพื่อพระเจ้าของเจ้า
และจงเชื่อสัตว์พี
และจงเชื่อสัตว์พี
แท้จริงศัตรูของเจ้านั้น
แท้จริงศัตรูของเจ้านั้น
เขาเป็นผู้ถูกตัดขาด
เขาเป็นผู้ถูกตัดขาด
อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ เดี๋ยวนักเรียนลองอ่านความหมายไปพร้อมคุณครูจำได้ไหม ลองดูนะครับ แท้จริงเราได้ประทานอันเกาซัตแก่เจ้าแล้ว ดังนั้นเจ้าจงละหมาดเพื่อพระเจ้าของเจ้า และจงเชื่อสัตว์พี แท้จริงศัตรูของเจ้านั้นเขาเป็นผู้ถูกตัดขาด ทันไหมทันไหม ไม่ทันเดี๋ยวลองใหม่นะครับ แท้จริงเราได้ประทานอันเกาซัตแก่เจ้าแล้ว ดังนั้นเจ้าจงละหมาดเพื่อพระเจ้าของเจ้า และจงเชื่อสัตว์พลี แท้จริงศัตรูของเจ้านั้นเขาเป็นผู้ถูกตัดขาด อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับนี่ก็คือทั้งซูเราะห์แล้วก็ความหมายนะครับซูเราะห์อันเกาซัตเก่งมากเลยครับเดี๋ยวเราไปดูอักษรกับสระกันนะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราก็ผ่านมา3ตัวนะครับก็คือตัว วาวกับตัว ฮาแล้วก็ตัวยากับสระอานะครับ เดี๋ยวเรามาทวนกันนิดนึงนะครับ วาวอาอ่านว่าอะไรครับ วาวอา ว่า ฮาอา ฮา ยาอา ยา โอเคนะครับเอาใหม่นะครับวาวอาว่า ฮาอาฮา ยาอ้ายา วาวอ้าว่า
วาว่า
ฮาอ้าฮา
ฮาอาฮา
ยาอ้ายา
ยาอายา
นะครับว่า ห้า ยา นะครับสามตัวสุดท้ายจบที่ตัวยาเลยนะครับ คุณครูคะอ้าวโซเฟียมาแล้วนะ เพื่อนๆอ่านอลิฟบาตากันอยู่หรอคะใช่แล้วครับนะ โซเฟียอ่านด้วยนะคะ ได้เลยครับ คุณครู สไปเดอร์แมนมาด้วย ใช่แล้ววันนี้ผมมาแล้วครับ หายไปหลายวันอุ๊ย โซเฟียสบายดีล่ะครับ สบายดีจ้าสไปเดอร์แมน โอ้ คุณครูอ่านอะไรกันอยู่ล่ะครับ อ๋อคุณครูกำลังอ่านอลิฟบาตา ทั้งหมดเลยกับสระอา ถึงตัวอะไรแล้วล่ะครับคุณครู ถึงตัวยาแล้ว โอ้โหเพื่อนๆเก่งจังเลยแป๊บเดียวเองไปถึงตัวยาแล้วอุ้ยอยากดูเพื่อนๆอ่านจังเลย ใช่โซเฟียก็ว่าเพื่อนๆเก่งมากเลยนะคะ ใช่แล้วเพื่อนๆเนี่ยเก่งอยู่แล้ว คุณครูสอนต่อเลยครับคุณครู ให้อยู่สองคนเลยนะครับเอางี้นะครับ ทั้งสามตัวนี้นะเดี๋ยวออกเสียงพร้อมคุณครูใหม่นะครับ วาวอ้าว่า วาวอ้าว่า ฮาอ้าฮา ฮาอ้าฮา ยาอ้ายา ยาอ้ายา นะครับทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะลองให้สไปเดอร์แมนแข่งกับเพื่อนๆดีกว่า ได้เลยครับคุณครู ให้สไปเดอร์แมนทำอะไรนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านตัวไหนนะแล้วก็ชี้แข่งกับเพื่อนๆเลยว่าเพื่อนๆชี้ได้ไหม สไปเดอร์แมนไม่ชี้ได้ไหมสไปเดอร์แมนชักใหญ่ชักใหญ่ชักใหญ่ อ๋อแล้วแต่นะโอเค เพื่อนๆแข่งนะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านหนึ่งตัว แข่งกันชี้กับพี่สไปเดอร์แมนนะ ใครจะชี้ได้ก่อนนะ โซเฟียอยู่ตรงนี้ก่อนนะใช่ค่ะ เดี๋ยวโซเฟียจะเชียร์พี่สไปเดอร์แมนไม่เอาดีกว่าเชียร์เพื่อนๆดีกว่า ได้โซเฟียเชียร์เพื่อนๆนะ1 2 3ตัว วาวอ้าว่า จึ๊บ เพื่อนๆชี้ก่อนแล้วเนี่ยสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนชี้ไม่ทันละคะเนี่ย เอาไหมตัวต่อไป ห้าห้าห้า ตัวไหนนะตัวไหนนะ ปึ๊บ ถูกต้องแต่ช้าจังเลยสไปเดอร์แมน ก็ผมคิดอยู่นี่ครับ ต่อไปยาอายาตัวไหนนอตัวไหนนอ จึ๊บ เฮ้สไปเดอร์แมนชี้ไม่ทันเพื่อนๆอีกแล้ว เพื่อนๆเก่งจังเลย ขออีกรอบหนึ่งได้ไหมครับคุณครู ได้เลย ยาอายา โอ้โหสไปเดอร์แมนไวแล้วรอบนี้ ว้าวอ้าว่า ฮ่าอ้าฮ่าอุ๊บ ว้าวอ้าว่าปุ๊บอ้ายไม่ใช่นี่มันโซเฟีย อ้าวอุ๊บ เก่งมากเดี๋ยวลองโซเฟียมั่งดีกว่า ได้เลยค่ะ ให้โซเฟียทำอะไรคะ เดี๋ยวโซเฟียชี้ตัวไหนเพื่อนๆอ่านนะคุณครูจะให้โซเฟียชี้นะ ได้เลยค่ะคุณครู 1 2 3 5 5 5ถูกต้อง โซเฟียตัวไหนต่อคะ ตัวนี้ค่ะนักเรียน ยาอายาโอเค ตัวนี้ค่ะนักเรียน วาวอ้าว่าเก่งมากเลยนะครับ จุ๊บ ฮ่าฮ่าฮ่า อ๋อเพื่อนๆตอบกันได้หมดแล้วครับค่ะคุณครู โซเฟียอยากจะเขียนมั่งจังเลย ได้เดี๋ยวเราไปเขียนกันนะ นะครับตอนนี้คุณครูก็เปิดไปที่หน้าอักษร ยาล่าง2จุดนะครับ ค่ะคุณครูยาล่าง2จุดค่ะ จะเขียนตัวยากันเหรอครับโอ้ได้เลยเดี๋ยวพี่สไปเดอร์แมน จะเขียนด้วยดีกว่า นะครับตัวยาล่าง2จุดนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะ ตัวยา นะครับเขาจะเขียนอย่างไรนะครับ ตัวยาสไปเดอร์แมนจับปากกาหน่อย ไปเลยครับคุณครู เดี๋ยวสไปเดอร์แมนจับปากกาเขียนนะ ปึ๊บ ลากมาเวลาที่จะเขียนตัวยานะครับ เราเริ่มจากเดือนมาหาดาวนะเริ่มจากเดือนมาหาดาว นะครับ ตรงนี้นะครับ โค้งปื๊ดนะครับ ดูให้ดีนะแล้วก็เลี้ยวมาโอ้โหเหมือนทางเลี้ยว เขียวคดเลยแล้วก็มาโค้งหงายขึ้นมาตรงนี้ เอาใหม่นะครับ ปึ๊บโค้งคว่ำนะปึ๊บแล้วก็เฉียงไปทางขวาซ้ายไปขวานะแล้วก็มาโค้งหงายขึ้น นะครับยาล่างสองจุดยายาวมุ่นกิยามะ ยายาวมุ่นกิยามะแปลว่าวันสิ้นโลกนะครับวันกิยามะ ฮะคุณครูวันสิ้นโลกคือวันอะไรอะคะ อ๋อก็เป็นวันสุดท้ายที่ ทุกสิ่งทุกอย่างจะสูญสลายไปเลยนะครับอัลลอฮ์จะให้มาลาอิกะฮ์เป่าสังโอ้โหโลกแตกทุกคนต้องตาย นะครับ แล้วอัลลอฮ์ก็เป่าครั้งที่สองทุกอย่างก็จะฟื้นคืนชีพทุกคนเลยก็จะฟื้นคืนชีพนะเดี๋ยวคุณครูมุสนาก็เล่าให้ฟังนะเรื่องวันกิยามะนะครับ อ๋อค่ะคุณครู นะครับยายาวมุนกิยามะนะครับเสร็จแล้วปุ๊บนักเรียนก็มาเขียนที่หัวนี้เลยนะปึ๊บโค้งความ เฉียง step แรกนะครับ step ที่สองปึ๊บจุดจุด นะครับแล้วก็ที่เหลือสองตัวนี้ก็เขียนเองเลยนะครับ แล้วอย่าลืมใส่สระ อาที่ตัวยาด้วยนะครับยาอายายาอายา โอเควันนี้เอาหนึ่งตัวนะแล้วเดี๋ยวขึ้นสระใหม่ค่อยเขียนตัวอื่นนะ เพื่อนเพื่อนดูกันทันหรือเปล่าเขียนกันได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปเขียนนะพี่สไปเดอร์แมนจะคอยดูของนักเรียนนะครับ โซเฟียก็จะคอยดูด้วยนะคะ โอเคครับเพื่อนๆเรามาลาเพื่อนๆกันดีกว่า อ้าว bye bye ครับ เดี๋ยวเรามาอ่านดูอาพร้อมเพื่อนๆกันเลยดีกว่านะ วันนี้อ่านกับสไปเดอร์แมน อ่านกับโซเฟียด้วยนะ เรียนเสร็จแล้วเราอ่านดูอาเลยนะครับพร้อมกัน หนึ่งสองสามอัลลอฮุมมัรฮัมนีบิลกุรอานวะญะอัลฮุลีอิมามัวะนูเราวะฮุดาวะเราะห์มะอัลล اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين ยะซากัลลอฮุคอยรอน ขออัลลอฮ์ตอบแทนความดีให้กับนักเรียนทุกคนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ